สุดยอดผลิตภัณฑ์สกัดจากธรรมชาติ BBMAXXI Big Brother ผลิตขึ้นจากส่วนประกอบสำคัญได้แก่ แอล อาร์จินีน ช่วยป้องกันโรคร้ายต่างๆ อย่างโรคหัวใจ เบาหวาน ความดันสูง ทั้งยังช่วยลดคอเลสเตอรอล ลดไขมันในเส้นเลือด และยังช่วยกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมน ที่ช่วยเรื่องความอ่อนเยาว์ เรียกว่า growth hormone รากจากต้นมาคาที่มีส่วนประกอบของวิตามินและเกลือแร่มากกว่า หกสิบ ชนิด ทั้งยังช่วยกระตุ้นความต้องการทางเพศ และเพิ่มพลังทางเพศอีกด้วย เปลือกทาคูบ้า ช่วยลดความเหนื่อยล้า บรรเทาอาการปวดเมื่อย แก้อาการกามตายด้าน ต้นมุยราปูมา สมุนไพรจากประเทศบราซิล สามารถออกฤทธิ์ช่วยให้เลือดไปหล่อเลี้ยงเจ้าโลกได้ดีขึ้น ต้น Tribulus terrestris ช่วยเพิ่มฮอร์โมนเพศชาย หรือเทสโทสเตอโรนในร่างกาย ส่งผลให้ปริมาณอสุจิเพิ่มขึ้น ลดโอกาสการเป็นหมัน ลดอาการวัยทอง ป้องกันอาการของต่อมลูกหมากโต โสม ยาทำให้ร่างกายมีการปลดปล่อยพลังงานมาใช้อย่างมีประสิทธิภาพ ขณะทำงานหรือออกกำลังกาย โสมช่วยให้ผนังเซลล์ดูดซึมออกซิเจนเพิ่มขึ้น มีผลทำให้กระบวนการเผาผลาญในร่างกาย เพิ่มมากขึ้น ร่างกายจึงปลดปล่อยพลังงานได้มากขึ้น ร่างกายจึงเหน็ดเหนื่อยช้า มีความอดทนต่อการทำงานหนักมากยิ่งขึ้น เสริมภูมิคุ้มกัน ต่อต้านโรคภูมิแพ้ หรือโรคที่เกิดจากภูมิคุ้มกันบกพร่องชนิดต่างๆได้ดี บีบีแม็กซ์ ซี่ Big Brother เข้มเต็มพลัง